รู้หรือไม่ว่า Quick Shifter นะครับ หลายคนจะเข้าใจว่ามันมีเอาไว้สำหรับเตะเกียร์เร็ว เตะเกียร์มันนะครับ แต่จุดประสงค์หลักของ Quick Shifter มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้น แล้วหลักการของ Quick Shifter ทำงานยังไง และรถที่ไม่มี Quick Shifter เอาของ After Market แล้วใส่มันจะพังยังไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกับ Quick Shifter 101 ในคลิปนี้
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
คำว่า Quick Shifter คืออะไร ตามชื่อเลย Quick แปลว่าเร็วนะครับ Shifter แปลว่าเปลี่ยนหรือตัวเปลี่ยนนะครับ หรือเอาเข้าใจง่ายๆคือตัวเปลี่ยนเกียร์แบบเร็ว เอ้ยมันก็ตามชื่อเนี่ยว่าเอาไว้เปลี่ยนเกียร์เร็ว แต่ ทุกคนจะรู้กันดีอะว่าเวลาขับขี่เนี่ยเออใช่นะ Quick Shifter ก็คือเวลาเรามาขี่เนี่ย โดยปกติรถที่ยังไม่มี Quick Shifter หรือรถสมัยก่อนเนี่ยก็คือ เวลาเราขับเนี่ยเปิดคันเร่งมาออนเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์ต้องทำยังไง ปิดคันเร่งนะกำคลัตช์นะ ค่อยเตะเกียร์ มันเสียจังหวะหลาย ๆ จังหวะทำให้เทคโนโลยีรถยุคใหม่ หรือโมเดลรถใหม่ ๆ โดยเฉพาะรถสปอร์ต เราจะเห็นครับว่า Quick Shifter คือเราเปิดคันเร่งมาอย่างเดียวอ๋อ อย่างนี้ได้เลย มันเร็วมากรอยต่อมันเนียนมาก แล้วก็กำลังมันแทบจะตกน้อยมาก ทุกคนเลยทราบกันดีว่า เออ Quick Shifter เนี่ยแหละมันเอาไว้เปลี่ยนเกียร์เร็วนะครับ ก็ตามชื่อเลยแต่ ถ้า อันนั้นอ่ะมันคือจุดประสงค์เหมือนโดยรวมภาครวมนะครับ แต่ จุดประสงค์หลักของ Quick Shifter จริง ๆ เลยอ่ะ หรือประโยชน์ในการแข่งขันของมันจริง ๆ เลยอ่ะโอเคเปลี่ยนเกียร์เร็วนั่นคือหนึ่งแล้วล่ะ แต่จุดประสงค์หลักที่ทำให้นักแข่งหรือว่ารถที่มี Quick Shifter ได้เปรียบกว่ารถที่ไม่มี Quick Shifter เนี่ยคืออะไร รถจะไม่มีอาการเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับคำว่าไม่มีอาการคือยังไง ลองไปดูคลิปที่ถ่ายจากมุมข้างนอกมาเห็นคนขี่เนี่ยรถที่ไม่มี Quick Shifter เนี่ยเวลาเราเปิดคันเร่งเออเวลาสับเกียร์จะมีอาการงี้ หัวสับนะครับถามว่าหัวสับเพราะอะไร เพราะรถมันมีอาการนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างนักแข่งในยุคสมัยก่อนที่โลกจะมี Quick Shifter เนี่ยเขาจะมีเทคนิคหนึ่งก็คือโอเคคลัตช์เราไม่ต้องกำนะ แต่เวลาเราอยากจะเปลี่ยนเกียร์ให้เราแยกคันเร่ง แต่ยังไงอาการมันก็จะมีอย่างนี้หน่อย แล้วถ้าสังเกตดูดีรถที่หน้าไวหน้าเบาหรือรถที่ไม่มีการสะบัดเนี่ย จังหวะที่เราไปทำงั้นบนความเร็วสูงอ่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นรถที่เป็นแฮนด์ของ naked bike นะครับที่ไม่ได้เป็นแฮนด์จับโช้คอย่างเงี้ย จังหวะที่เราแยกคันเร่งเนี่ยเราต้องเปิดปิดด้วยความรวดเร็วเนี่ยมันจะเกิดอาการสั่นโช้ค แล้วรถบางคันมันจะสั่นหรือมันจะชกได้เลยนะครับ ซึ่งอาการเนี่ยมาทั้งหน้าแฮนด์แล้วมาทั้งตัวรถนะครับ มาทั้งแรงสั่นโยกหัวไม่พอมาทั้งสั่นหน้ารถ ซึ่งจังหวะนั้นถ้ามันมีอาการสัญชาตญาณเราก็จะปิดคันเร่งทำให้เราเสียเวลาหรือเสียจังหวะแล้วนะครับ Quick Shifter นี่แหละมันเลยมาในจังหวะนี้นะครับคือจังหวะที่เราเปิดคันเร่ง น้ำหนักจะถ่ายเทมาข้างหลัง ปิดคันเร่งน้ำหนักจะถ่ายเทไปข้างหน้า ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดปิดเปิดปิดแล้วจะสังเกตว่าบางคนเปิดปิดคันเร่งเนี่ยมันจะมีอาการที่รถเหมือนกระเด้าไปกระเด้ามานะครับ นั่นคือเพราะว่ารถมันมีอาการคำว่ามีอาการนึกภาพนะโดยเฉพาะถ้ามันความเร็วสูงอาการมันเยอะมากถ้าโช้คเรา set up ไม่ดี มันจะเสียจังหวะไปหมดเลย โดยเฉพาะในโจทย์การแข่งขันนะครับ นี่แหละ Quick Shifter คือ คลัตช์น่ะมันแทบไม่จากกันเลย คันเร่งเราแทบจะไม่ปิดเลย แต่ มันจะเป็นการ สังเกตว่ารอบเสียงเครื่องเนี่ยมันจะ ที่มันรู้สึกว่าเร็วมากและอาการรถมันจะนิ่งแบบนิ่งเลยแทบจะนิ่งถ้าเกิดเราดูกราฟคันเร่งเนี่ยเวลาสมมติว่าเรารถไปขึ้น dyno เนี่ยรถที่มี quick shifter กับไม่มี quick shifter กราฟจะต่างกันชัดเจนเลยนะครับรถที่ไม่มี quick shifter มันจะ อย่างเงี้ยแต่ถ้ารถที่มี quick shifter จะ อย่างเงี้ยแล้วคือกราฟมันแทบจะวิ่งเป็นเส้นตรงดิ่งไปข้างหน้าอย่างนั้นเลยนะนี่แหละคือโจทย์จุดประสงค์หลักของ quick shifter เลยนะคือนอกจากเปลี่ยนเกียร์เร็วแล้วนั่นคือเรื่องอาการ แล้วข้อระวังข้อจำกัด quick shifter เนี่ยคืออะไรบางคนจะได้ยินเอ้ยใส่ quick shifter นะขนาดรถศูนย์ยังพังเลยรถที่มี quick shifter แถมมาจากรถเนี่ย สับไม่ดียังพังเลยและรถที่ไม่มี quick shifter เนี่ย มันจะไม่พังหรอมันพังนะแล้วผมเจอพังมาหลายคันด้วยโดยเฉพาะรถที่ตัวรถออกแบบว่าไม่ได้ทำมาเผื่อรองรับมี quick shifter แล้วเราไปซื้อ quick shifter มาใส่นะถามว่าเพราะอะไรต้องเข้าใจหลักการทำงาน quick shifter ก่อน quick shifter จะเป็นก้านคันเกียร์นะครับ แต่ คันนี้ที่ผมเอามาทะลึ่งมองไม่เห็นนะครับเพราะมันบังไปหมดเลย เราจะสังเกตเห็นง่ายๆเลยหรือว่าสังเกตง่ายๆเลยรถที่มี quick shifter เนี่ยสมมุติเราสับเกียร์ไปสุดปุ๊บแล้วเราลองกดไปแยกไปทีนึงอ่ะเราจะรู้สึกถึงมันมีอะไรที่แบบเหมือนสปริงข้างในในขาคันเกียร์ที่มันให้ตัวฮึก แปลว่านั่นน่ะคือเซ็นเซอร์เตะลงหรือถ้าเกิดเราแยกเราสับเกียร์ขึ้น แล้วมันกดขึ้นมาได้จังหวะหนึ่งเนี่ย นั่นแปลว่าตัวรถอ่ะมันรู้อึกคือเหมือนตัวก้าน quick shifter คือหรือก้านคันเกียร์น่ะมันจะมีเซ็นเซอร์วัดในตัวว่านี่คือจังหวะเตะเกียร์ขึ้นนี่คือจังหวะเตะเกียร์ลงเพื่อ ใช้ในการทำงานของ quick shifter แค่นั้นเลยจบเลยนะครับคือให้รู้ว่าเราเตะเกียร์ขึ้นเกียร์เตะเกียร์ลงแล้วอะไรล่ะที่ทำให้จังหวะที่ เกียร์ quick shifter มันทำงานยังไงให้รู้สึกว่าเอ้ยรอยต่อของเครื่องยนต์มันไปได้ขนาดนั้น เราย้อนกลับไปที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับรถที่ไม่มี quick shifter เขาจะทำการสมมุติถ้าเกิดคนที่เป็นนักแข่งในสมัยก่อนหรือว่าคนที่ไม่ขับรถที่ไม่มี quick shifter น่ะเขาจะเป็นอาการเขาจะใช้ด้วยการแยกคันเร่งอะวึก ฮึกเพื่อให้เกียร์มันดันก้ามปูให้มันยัดเข้าไปได้สมมติถ้าลองนึกภาพกลับกันนะครับถ้ารถที่ไม่มี quick shifter เราเปิดคันเร่งค้างมาเลยแล้วเราเตะเกียร์เข้า ถามว่ามันเข้าได้ไหมถ้าจังหวะดีๆมันเข้าได้แต่มันจะเป็นการเข้าแบบฝืนแบบยัดเกียร์เข้าไปนะครับโอกาสที่เฟืองเกียร์หรือก้ามปูเกียร์หรือว่า อะไรที่มันขบกันอยู่มันอาจจะสึกหรอได้มันอาจจะพังได้ในชุดเกียร์นะครับ จังหวะที่เราปิดคันเร่งเป็นการตัดกำลังชั่วขณะเพื่อให้เกียร์มันมีจังหวะที่มันรุบมันเข้ากันได้เพื่อเป็นเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้จังหวะถ้าเกิดคนทำจังหวะดีมันจะอารมณ์เหมือน quick shifter เลยคือมันแทบจะไม่เป็นการฝืนหรือยัดหรือ ขือขัดเข้าไปเลย แต่ถ้าเกิดคนทำแยกผิดจังหวะมันก็เป็นการยัดเกียร์เข้าไปอยู่ดีนะครับ ซึ่งโอกาสชุดเกียร์เสียหายมันก็มี ซึ่งแล้วไอ้ quick shifter เนี่ยมันต่างกับมือแยกยังไง แทนที่การแยกเนี่ยเป็นการตัดกำลัง แยกคันเร่งเป็นการตัดกำลัง quick shifter จะทำการดับหัวฉีดหรือดับไฟจุดระเบิดแทน มันจะเป็นการที่ตัดแบบตัดกำลังแบบเสี้ยววินาทีเลยจริงๆนะครับ เพื่อในจังหวะที่เราเตะเกียร์เข้าเตะเกียร์เข้าเตะเกียร์เข้าเนี่ยนี่แหละคือหลักการเบื้องต้นของ quick shifter นะครับ แล้วอะไรล่ะที่มันจะทำให้พัง ศูนย์จะแนะนำเลยนะครับเลยรถเกือบทุกค่ายเลยที่มี quick shifter เนี่ยในยุคแรกๆ quick shifter จะมีแค่ขึ้นเกียร์อย่างเดียวหรือจาก 1 2 3 4 5 6 นะ ไปเรื่อยรถยุคใหม่ๆ จะมีทั้งขึ้นและลงเผื่อกรณีที่เรา change เกียร์ด้วย ไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์ก็คือฟังเสียงรถแข่งในสนามจะเป็นไง ซึ่ง มันจะมีข้อจำกัดตัวหนึ่งคือ ศูนย์เขาจะย้ำเลยว่า ต่อให้เป็น quick shifter ที่มาจากศูนย์เลย การใช้ quick shifter หรือการเตะเกียร์แบบไม่กำคลัตช์ควรจะมีรอบอย่างน้อยประมาณ 5-6,000 รอบ ถ้าเกิดฟังดีๆบนถนนนะสายถนนนะ คนขี่บนถนนบางคนรักรถจัดนะครับ กลัวการลากรอบ รอบบางคันมันวิ่งได้เป็นหมื่นรอบนะ12,000 รอบ 13,000 รอบ แต่เล่นเตะเกียร์ที่ทุก 4,000 รอบนะครับ อันนั้นอ่ะ ขับไม่เกิน10,000 20,000 โลเกียร์พังแน่นอน ที่ถูกต้องคือต้องลากให้สุด ไปอย่างนี้ไปเลยเกียร์จะไม่มีพังนะครับ การ change เกียร์ลงเหมือนกันนะครับ ในรถศูนย์ส่วนใหญ่ ผมบอกเลยว่าโจทย์บนถนนเนี่ย change เกียร์ลงไม่จำเป็น อย่าใช้ quick shifter เลย ไม่จำเป็นในที่นี้คือ หากไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหต้องแข่งขันอะไรขนาดนั้น อย่าไปสับเกียร์ลงโดยใช้ quick shifter ให้ใช้การตัดคันเร่งกำคลัตช์ปกติดีกว่า เพราะว่าอะไร เราวิ่งในสนามเราลากไปตวัดถึง redline นะครับ จังหวะที่เรายกคันเร่งเนี่ย สมมติรอบอยู่ที่หมื่นรอบ รอบมันตกแล้วเรา change เกียร์หึ่ง หึ่งหึ่งรอบมันยังคงอยู่สูงอยู่ตลอดเวลาทำให้ quick shifter มันสามารถทำงานได้ แต่ลองนึกกลับกันว่าในโจทย์การใช้งานบนท้องถนน ถ้าเราอยู่บนถนนน่ะไอ shift เกียร์ขึ้นในเกียร์ต่ำยังทำให้พังเลย แต่เวลาลดเกียร์น่ะรอบมันต่ำกว่าตอนขึ้นเกียร์นะครับ มันเลยทำให้เนี่ยโอกาสเฟืองเกียร์มันจะเสียหายยิ่งเข้าไปใหญ่นะครับ เลยทำให้สาเหตุเนี่ยอย่างรถบางรุ่นเนี่ย ถ้ารอบไม่ถึงเนี่ยเราไปยัดเกียร์เข้าหรือไปเตะเกียร์เข้า quick shifter จะไม่อนุญาตให้ทำงาน หรือจะเข้าเกียร์ไม่ได้เลย เพื่อเป็นการ safe นะครับเผื่อกรณีพวกสายสับไวงึ้ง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 คือแบบ เล่นเตะเกียร์แบบก่อน4-5 พันรอบ4-5 พันรอบ4-5 พันรอบเนี่ยมันก็เลยทำให้โอกาสเฟืองเกียร์มันอาจจะเสียหายได้ แล้วต่อมา อะไรล่ะที่เรามักจะเจอปัญหานะครับ ผมขายรถมือสองผมเจอเยอะมากเลยรถที่ ไม่มี quick shifter มาจากโรงงานอะแล้วเราซื้อ quick shifter จาก After market มาใส่ คำว่า after market คืออะไร รถไม่ได้ออกแบบมาเผื่อว่ามี quick shifter แต่เราอยากมี quick shifter มาใส่อย่างที่บอกว่าเขาก็จะเอาก้านคันเกียร์แต่งมาใส่นะครับ เราก็จะพ่วงสายไฟ อย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกคือ หลักการ quick shifter คือไม่ตัดไฟจากหัวเทียนก็ตัดหัวฉีด แต่รถจากศูนย์เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ ที่มี quick shifter รองรับ เขาจะตัดจากหัวฉีดนะครับ เพื่ออะไร คือตัดหัวฉีดก็คือจบ จะ spark ไฟต่อก็เรื่องของมันนะ แต่โดยปกติเขาจะตัดคู่แหละแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่ main หลักคือตัดน้ำมันตัดน้ำมันเพื่ออะไร ถ้าเราตัดแค่ไฟอย่างเดียว หัวเทียนไม่ spark ไฟก็จริง แต่หัวฉีดยังคง spark อยู่ มันก็จะเกิดเป็นมลพิษที่ออกมาจากท่อไอเสียบางทีมา backfire ในท่ออีกทีนะ เพราะเกิดท่อมันร้อนจัดๆนะอันนั้นก็คือเป็นการตัดแค่ไฟอย่างเดียว ซึ่งในรถที่เป็นไม่มี quick shifter แล้วเป็น after market การติดตั้งเขาจะตัดแบบง่ายๆ คือตัดที่หัวเทียนนี่แหละทำให้หัวฉีดยังคงทำงานอยู่ แต่ไปตัดไฟที่หัวเทียน มันเลยเกิดการที่บางทีจะเกิดเขม่าบ้างเกิด backfire บ้างเกิดไฟย้อนบ้างโอ้อะไรเต็มไปหมดนะครับ มันก็เลยอาจจะเกิดโอกาสที่มันเสียหายได้ ในรถแข่งไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่ารถมันมีการแบบเช็ค หรือว่ามีการตรวจสอบตลอดเวลา แต่ในโจทย์การใช้งานทั่วไป ผมไม่แนะนำไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะรถที่ไม่มี quick shifter เนี่ยหลายรุ่นอาจรุ่นอาการพังประจำที่เจอประจำเลยนะครับ Z พัน Z พันเนี่ยกำคลัตช์ไม่สุดตั้งคลัตช์ไม่ดี เตะเกียร์เข้าเฟืองเกียร์มันพร้อมจะสึก จะเจอเฟืองเกียร์เนี่ยบอกเลยว่าเฟืองเกียร์โตไม่กี่บาทนะครับ หลักพัน แต่การที่จะเปลี่ยนเฟืองเกียร์ต้องยกเครื่องออกมาจากรถ ผ่าเครื่องเป็นเสี่ยงๆเพื่อเปลี่ยนชุดเกียร์ตอนนั้น ค่าแรงแพงกว่าเฟืองเกียร์นะครับ เอาง่ายรถที่กำคลัตช์ไม่ดีตั้งสายคลัตช์ไม่ดีเฟืองเกียร์ยังพังเลยนะครับ แต่ใส่ quick shifter โอกาสพังมากกว่าหลายเท่านะครับ ซึ่งผมเจออาการเนี่ยหลายคันได้ที่ quick shifter ใน รถ Z พันอ่ะคาวาซากิ Z พันไม่มี quick shifter นะในตัวยุคแรกๆนะครับ ไม่มี quick shifter แล้วไปใส่แบบตัดไฟ แล้วมายัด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 เข้าบ่อยๆ แป๊บเดียวพังไม่เกิน10,000โลพังนะครับ ผมบอกได้เลยว่า คือด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่าง quick shifter ที่ดีมันก็มีนะ แต่ บางที quick shifter เนี่ยต่อให้มันดี แต่ขาดความเข้าใจในการติดตั้งนะครับ เพราะว่านึกภาพนะมันจะเป็นการตัดไฟช่วงเสี้ยววินาที แต่เสี้ยววินาทีนั้นคือเสี้ยววินาทีไหน ถ้าตัดผิดจังหวะ มันก็พัง หรือตัดถูกจังหวะ แต่คนขับผิดจังหวะก็พังเหมือนกันนะครับ หรือมันจะมีกรณีหนึ่งคือ รถเดิมไม่มี quick shifter แต่รถเดิมๆนั้นนะสามารถ option ซื้อ quick shifter จากศูนย์ได้ นั่นแปลว่าอะไร รถเขาทำรองรับเผื่อมี quick shifter ในระบบละ แต่เขาไม่ได้ใส่มาให้ ยังไม่ได้ enable นะครับ ยัง disable ทิ้งไว้อยู่ เราไปซื้อก้าน quick shifter จากศูนย์เนี่ย บางทีหมื่นกว่าบาทมาใส่ Turn on มันเปิดปุ๊บใช้ได้เลย อันนั้นก็โอเค เพราะว่ากล่อง ECU ออกแบบมารองรับเผื่อในการใช้ Quick Shifter ได้อยู่ละ แล้วเรามาใส่เพิ่มเข้าไป ก็ อันนี้ก็เบื้องต้นเกี่ยวกับ Quick Shifter นะครับ เพราะว่า ผมเจอหลายคัน โดยเฉพาะรถมือสองนะครับ มันพังจริงๆนะ หรือบางคันขับแล้วรู้เลยว่าเนี่ย มันกำลังจะพังแล้วนะครับ มันก็เลยเกิดอาการว่าโอ้โคตรอยากได้รถคันนี้เลย ของแต่งเยอะรถสวยใสเลยแต่ลองไปขับดูดีโอ้โหทำไม เกียร์เข้าแล้วรู้สึกว่า ใช่วันนี้ไม่พัง แต่เดี๋ยวขายมือต่อไปโอกาสพังแล้วกลับมาหาเรามันเจอนะครับเลยไม่แนะนำว่ารถบางรุ่นไม่ควรใส่มันก็ไม่ควรใส่จริงอย่าไปทะลึ่งใส่เลย อย่าไปทะลึ่งใส่เลยเพราะว่าเราไม่ได้แข่งขันโจทย์ในถนนเนี่ย มันนิดเดียวอ่ะมันนิดเดียวจริงอ่ะแต่มันเสี่ยงให้มันพังนะครับโดยเฉพาะในรถบางรุ่นด้วย โอเควันนี้เรื่องราวเดียวมานะครับก็มาพูดให้ฟังเกี่ยวกับคำว่า quick shifter นะครับตอนนี้ผมมีไอเดียว่า รีวิวรถจนไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่าในรถ เขาเรียกว่าผมรีวิวไปเกือบทุกรุ่นละในรถตลาดนะครับโดยเฉพาะรถมือสองที่เรามีวนเข้ามาแต่หลังจากนี้อาจจะทำคอนเทนต์ที่ลงลึกเข้าไปเกี่ยวกับระบบต่างๆอย่างพวก ABS เอ่ย traction control เอ่ยหรือ cornering ABS เอ่ยหลักการมันทำงานยังไงแล้วโจทย์และจุดประสงค์มันมีไว้เพื่ออะไรอาจจะแยกเป็นคอนเทนต์ในคลิปต่อไปนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรเม้นบอกข้างใต้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงทำเนื้อหาออกมาให้เป็นคลิปประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้ขายรถแต่มาพูดถึงรถรายละเอียดรถจริงๆเราจะได้เข้าใจว่าระบบเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรไม่ได้มีไว้ขิงมันมีไว้ใช้นะครับแล้วใช้ยังไงควรใช้แบบไหนหรืออะไรยังไงใช้แล้วไม่พังยังไงแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ฟังกันต่อๆไปนะครับโอเควันนี้เรื่องราวเดี๋ยวมาแล้วไงเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ